ในค่ำคืนที่ฝนตกไม่หยุดเป็นวันที่เจ็ด เสียงฟ้าร้องคำรามแทรกผ่านหน้าต่างไม้เก่าผุพังของบ้านกลางป่าบ้านหลังนี้ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้ามาเป็นเวลานานนับสิบปีนอกจาก บัวสาววัยสามสิบต้นๆที่เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพพร้อมความผิดหวังจากความรัก เธอกลับมาอยู่บ้านยายคำผู้เป็นหมอผีเก่าแก่ในหมู่บ้านที่ตอนนี้นอนป่วยพูดไม่ได้แต่ดวงตายังจ้องมองทุกการเคลื่อนไหวของหลานสาวอยู่เสมอ เขาทิ้งฉันไปแต่งกับคนรวย ฉันอยากให้เขาเจ็บ เจ็บกว่าฉันเป็นร้อยเท่า บัวพึมพำขณะค้นหาของเก่าในห้องเก็บของของยายเธอไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้มาก่อน แต่วันนี้หัวใจที่ถูกเหยียบย่ำทำให้เธอไม่ลังเล ในกล่องไม้ผุพังใต้พื้นกระดาน เธอเจอกล่องเล็กสีดำสนิทไม่มีลวดลายไม่มีชื่อ แต่เมื่อเปิดออก ผงดำกลิ่นเหม็นคาวฉุนขึ้นจมูกเหมือนเลือดเน่า ในกล่องมีแค่กระดาษแผ่นเล็กๆเขียนว่า ผูกด้วยใจมัดด้วยผงจบที่วิญญาณ เธอไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไร แต่บัวเอาผงนั้นไปโรยใส่รูปถ่ายของอดีตแฟน พร้อมเส้นผมที่เธอแอบเก็บไว้ ตั้งจิตแน่วแน่ก่อนจะเผา คืนนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นตอนตีสองก๊อกก๊อกก๊อกไม่มีใครอยู่ข้างนอก แต่รอยเท้าเปียกน้ำปรากฏบนพื้นไม้ ไหลเป็นทางเข้าไปยังห้องของยายคำ ที่ตอนนี้ตัวเกร็งดวงตาเบิกโพลงและน้ำลายฟูมปาก บัวตกใจวิ่งไปหายาย ก่อนจะเห็นเงาร่างหนึ่งนั่งทับบนอกยาย ร่างดำสนิทไร้หน้า แต่มีตาแดงก่ำคู่หนึ่งจ้องกลับมาที่เธอ เช้าวันถัดมายายคำเสียชีวิตโดยไม่มีใครทราบสาเหตุ บัวเริ่มฝันร้ายทุกคืน เห็นเงาดำนั้นมาใกล้เข้าทุกครั้งที่หลับ ใบหน้าเธอเริ่มซีด เหมือนถูกดูดพลังไปทุกคืน แต่ในความฝันคืนหนึ่งเงาดำพูดกับเธอว่า เมื่อเจ้าทำสัญญากับความแค้นวิญญาณหนึ่งต้องเป็นเครื่องเซ่น เธอเพิ่งรู้ในตอนนั้น ว่าผงดำในกล่องไม่ใช่แค่ของใส่ดำธรรมดา แต่มันคือพันธะกับวิญญาณร้าย ที่ต้องแลกด้วยชีวิตของผู้มีสายเลือดเดียวกัน และเธอคือเหยื่อรายต่อไป